สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เรามาเจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันมาฝากกันหนึ่งคู่นะครับก็วันนี้ไปที่เกม ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับคู่ตีสองครับโอ๊กแลนด์ซิตี้เจอกับโบคาจูเนียร์นะครับ โอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยตกรอบแล้วนะครับพวกเขาแพ้ทั้งสองเกมนะครับโดยเสียไปถึงสิบหกประตูนะครับนัดแรกก็คือแพ้บาเยิร์น สิบศูนย์ นัดที่สองก็แพ้ให้กับเบนฟิก้า หกต่อศูนย์ นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับจากสองเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับก็มีการเสมอกับเบนฟิก้าในนัดแรก สองสอง นะครับส่วนที่นัดที่สองจะบุกอ่าขออภัยจะแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของโบคาจูเนียร์ครับเงื่อนไขเดียวเลยคือต้องชนะให้ได้นะครับคือมันวัดกันที่ head to head ก็จริงแต่ว่า head to head ของเบนฟิก้ากับโบคาจูเนียร์เนี่ยมันเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องไปดูที่ลูกได้เสียแล้วล่ะนะครับผมก็อย่างน้อยคือเกมนี้ต้องหกประตูขึ้นนะครับต้องหกประตูขึ้นนะครับเพื่อที่จะ มีประตูได้ให้เยอะกว่านะครับผมนะแล้วก็ไปลุ้นให้เบนฟิก้าเนี่ยแพ้บาเยิร์นนะครับซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ อ่าห้านิดๆนะครับก็ตามเงื่อนไขเลยครับผมว่าโบคาจูเนียร์เนี่ยมันต้องเดินหน้าฆ่ามันอยู่แล้วนะฮะสำหรับเกมนี้แล้วก็ด้วยความที่ทางด้านของโอ๊กแลนด์ก็เป็นกึ่งสมัครเล่นอยู่แล้วนะครับเจอบทหนักๆก็น่าจะเละไปเกมหนึ่งนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่โบคาจูเนียร์ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับก็ยังมีศึกลูกหนัง ให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก ชิงแชมป์ สโมสรโลกนะครับเป็นคู่ของ ลอสแอนเจลิส เอฟ ซี นะครับพบกับ ฟลาเมงโกจากบราซิลนะครับโดย ลอสแอนเจลิส เอฟ ซี เนี่ยเล่นมาสองนัดเนี่ย แพ้รวดนะครับ โดยแพ้ให้กับเชลซีศูนย์ประตูต่อสองและก็แพ้ให้กับ เอสเพเรนเซ่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็คือไม่มีแต้ม ตกรอบไปแน่นอนแล้วครับขณะที่ทางด้านฟลาเมงโกเนี่ยเล่นมาสองนัดนะครับโดยการชนะเอสเพเรนเซ่เนี่ยสองประตูต่อศูนย์และก็ชนะเชลซีสามประตูต่อหนึ่งมีหกแต้มผ่านเข้ารอบไปแบบ แน่นอนแล้วนะครับผมดูว่าเกมเนี้ย ทั้งคู่ น่าจะมีการ หมุนเวียนนักเตะ ลงเล่นนะครับเพราะว่าไม่มีผล อะไรแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยเกรดบอลศักยภาพของฟลาเมงโกจากบราซิลนะ ยังเหนือกว่าลอสแอนเจลิส เอฟ ซี อยู่พอสมควรนะครับ และก็ผมดูว่าทางด้านของฟลาเมงโก น่าจะคว้าชัยไปได้ คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ฟลาเมงโกจากบราซิลครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลถ้วยของฟินแลนด์นะครับ เป็นเกมคู่ระหว่างฮาก้าพบกับทางคู พี เอส คู่นี้ลงสนามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ก็เป็นการแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งทางฝั่งฮาก้าเนี่ยอันดับตารางคะแนนในลีกนะครับ พวกเขาก็อยู่ในโซนครึ่งล่างของตารางนะครับ เล่นมา สิบเอ็ด นัดมี สิบสอง คะแนน ส่วนทางคู พี เอส หัวตารางนะครับ สิบสาม นัดมีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ ฮาก้า ผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีเลยนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ขณะที่ คู พี เอส ก็กลางๆนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับ ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ ห้า ครั้งหลังสุดก็ผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ วันนี้กับโจทย์เนี่ยให้ทางทีมเยือน คู พี เอส นะครับ ต้องบุกบังคับชนะก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สูงใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นนะชั่วโมงนี้ แล้วก็สถิติที่เจอกันนะครับ มองว่าฮาก้าเนี่ยเจ้าบ้านสู้ได้ครับ ในทีมแข็งแกร่งมากนะครับ ชนะมา สาม เกมติด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาที คิดว่าไม่น่าแพ้นะครับ คู่นี้ก็เลือกไปที่เจ้าถิ่นฮาก้าครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ฟุตบอลที่พรีวิวกันเป็น ฟีฟ่า คลับเวิลด์คัพนะฮะ เชลซีเจอกับตูนิสเอสปรานนะครับผม คู่นี้ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นเชลซีที่ดูดีกว่ามากๆครับ จะต้องชนะแบบสวยงามขาดลอยเท่านั้นถึงจะสมศักดิ์ศรี ห้ามยิงเฉือนนะครับผม ต้องยิงขาดอย่างเดียว ทางด้านเอสปรานตูนิสเนี่ยก็มาจากตูนิเซียนะครับ ทวีปแอฟริกาฮะ ส่วนเชลซีก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทวีปยุโรปครับสองเกมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าพอๆกันก็คือมีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเท่ากันเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ภาพรวมคือน่าจะดวลกันสนุกแน่นอนต้องการเก็บสามคะแนนเต็มๆนะครับ แต่ด้วยศักยภาพเชลซีครับต้องบอกว่าพวกเขาเหนือกว่า วันนี้ถ้าเกิดไม่มีใครโดนไล่ออกนะครับ ไม่มีใครเสียค่าโง่โดนใบแดงนะครับ ศักยภาพเชลซีควรจะดีกว่าครับ ขั้นต่ำคือควรชนะ แล้วก็ควรมีประตูสองด้วยซ้ำไปถ้าเกิดลูกแรกมาเร็วนะครับ ยังมองว่าเชลซีทำได้นะครับ แม้ว่าตัวผู้เล่นมันจะยังไม่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ใช่เป็นตัว สิบเอ็ด คนที่ดีที่สุด ก็ยังควรจะต้องเก็บชัยชนะแบบสมศักดิ์ศรีสมราคาพวกเขาอยู่ดีครับ ขอมองไปที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีว่าจะทำได้ตามเป้าที่หวังเอาไว้นะครับ มองไปที่เชลซีครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ